สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Triple Two GUNPLA นะฮะสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็จะมา REVIEW สีนะครับ เป็นสีสำเร็จรูปนะครับ แบรนด์ RADITZ STUDIO นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นสี นี่เลยครับ Stardust Purple สอง นะครับ เป็นสีเหลือบม่วงนะฮะ คล้ายๆออกแนวปีกแมงทับนะครับสำหรับคนที่ชอบสี แนวแนว อ่าสีเหลือบหรือสีที่เป็นเอฟเฟกต์ อลังการอลังการหน่อยเนี่ยเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน เดี๋ยว เราจะมาลองพื้นด้วยเจ้าอ่า Black Ghost ก่อนนะครับ ก็คือสีดำเงา อันนี้ก็เป็นของทาง RADITZ เขาเหมือนกันนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ผมก็ใส่ Black Ghost ลงไปใน แอร์บรัช เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพ่นรองพื้นกันก่อน หลังจากเราพ่น Black Ghost อ่ะ Black Ghost ไปแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะมาถึงพระเอกของเราแล้วนะฮะ ก็คือเจ้า Stardust Purple สอง นี้นะครับ ก่อนใช้เราก็เขย่าก่อน จากนั้นก็ เทใส่กรวยแอร์บรัชได้เลยนะฮะ โอเค ชั้นแรกนะครับเราก็พ่นโปรยๆก่อน กำลังลมที่ผมใช้ตอนนี้จะอยู่อ่า ยี่สิบ พี เอส ไอ นะฮะ จะเห็นว่ามันเริ่มออกเหลือบๆม่วงๆแล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้ชั้นแรกนะครับ ใช้ตัวช่วย <laughs> โอเคครับ หลังจากที่เราพ่น สองชั้นแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมช่วยไปเรียบร้อยนะฮะ สีจะออกมาในลักษณะนี้ นี่ครับ เราจะเห็นม่วงเหลือบน้ำเงินอม อ่าอมออก เหมือน ปีกแมงทับนิดนึงนะครับ นี่ฮะผมไม่มั่นใจว่ามันจะชัดแค่ไหนอ่ะนี่นี่นี่ นะครับ ครับหลังจากที่ เราลองพ่นดูเมื่อกี้นะฮะประมาณ สองสาม ชั้นด้วยกันนะฮะ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นความเหลือบมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ สวยมาก นะครับสวยมากเลย สี สีน่าจะถูกใจขาซิ่งหลายๆคนเลยนะฮะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูชิ้นใหญ่มั่ง นะเราจะเห็นว่ามัน เหลือบเป็นปีกแมงทับเลยนะฮะสวยงามมาก นะครับแล้วก็สีมีความ เงาอยู่พอสมควรเลย นะฮะ ก็สำหรับคนที่ ชอบนะครับสีที่ดู ฉูดฉาดมีเอฟเฟกต์ที่สวยงามนะครับก็แนะนำเลยครับสำหรับ Stardust Purple สอง นะครับของ RADITZ STUDIO นะฮะ ก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผม ก็ต้องขอตัวไปทำภารกิจส่วนตัวก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับ กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไม่ให้พลาดอัปเดตต่างๆจากทาง Triple Two GUNPLA นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแอดมินจะเอาอะไรมารีวิวอีก คอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย